ข้อที่ 13 นะครับ ในการทดลองการเคลื่อนที่ของคลื่นโดยใช้ถาดน้ำกับตัวกำเนิดคลื่น ซึ่งเป็นมอเตอร์ที่หมุน 4 รอบต่อวินาที ถ้าคลื่นมีความยาวคลื่น 3 เซนติเมตร จงหาอัตราเร็วของคลื่นที่เกิดขึ้นนะครับ ก็วิธีทำนะครับ จากโจทย์นะครับ ก็สิ่งแรกที่เขาบอกนะครับก็คือมอเตอร์นะครับเขาบอกว่าหมุน 4 รอบต่อวินาที รอบต่อวิก็คือ f นะครับ คือความถี่นะครับเขาให้มาก็คือ f เราก็จะได้เท่ากับ 4 เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ตัวรอบต่อวินาทีก็คือความถี่นะครับ ก็ได้ 4 เฮิรตซ์นะครับ ทีนี้ต่อมาเขาบอกความยาวคลื่น ความยาวคลื่นสัญลักษณ์ก็คือตัวแลมดานะครับ เท่ากับ 3 เซนติเมตร 3 เซนติเมตรนะครับเพราะว่าจงหาความเร็วของคลื่นที่เกิดขึ้นนะครับ หาความเร็วของคลื่นที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ในข้อนี้ในการตอบนะครับ choice ของเขาจะเป็นเซนติเมตรต่อวินาทีทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นแลมดาเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เราก็ทำให้เป็นเซนไว้เหมือนเดิมนะครับ ข้อนี้เขาให้หาความเร็วคลื่นให้หา v เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราจะหาจากสูตร v เท่ากับ f แลมดานะครับ เราก็แทนค่าลงไปนะครับ f เราก็คือ 4 นะครับ ส่วนแลมดาก็คือคูณกับ 3 นะครับ ฉะนั้นอัตราเร็วของเราก็จะเท่ากับ 12 เซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอบข้อที่ 3 นะครับ